เอ้าลูกฉัน
ตอนนี้เหลือแค่ สิบเอ็ด ชุดสุดท้าย หลังจากนี้จะไม่มีสติกเกอร์ แต่ยังได้ limited อยู่
พอพอขึ้นเข้ามาเลยพอเข้ามาเลยเข้าเลยน้องเลย มาเดี๋ยวแม่รอรับแม่รอรับใครมาวันจูมาพี่ถ่ายเร็ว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 
สองลงมาเร็ว
มาเร็วแม่แม่ เยี่ยม
ขึ้นไปใหม่เร็วโมเน่ขึ้นไปใหม่
โซโซ กอด ไป ตายแล้วเอากลับบ้านได้ไหมซื้อไปไปที่ไหนเดียว
ไม่ได้หรอขอเข้าไปเล่นได้ไหมได้ไหมขอเราไปเล่นด้วย
มามาใครมาอยู่ตรงนี้
นี่ของใครอันนี้เป็นของ
อันนี้ใครใครให้หนูใครใครทำให้หนู
แต่พี่พีทเอาให้มานะนี่ของใครให้มา
อันนี้ใครให้มา
ใครให้มาตามใจยังนี่ตามใจยังนี่ ตามใจยัง
สนุกเอง ขอลอง
ไปไปเร็ว
พี่บุ๋มโยกมีสะเทือนทั้ง
ๆอ๋อ
โยกดิ
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวแม่ทำให้ดีกว่าเวลาล้มจะได้ไม่เจ็บเหมือนน้องใช่อ่ะไม่ทำให้ตรงนี้นะแต่
โมเน่ขึ้นไปเลยมาพี่คิวอุ้มมา ไม่อุ้มไปตรงนู้นหนูจะได้สไลด์มา มาลูกลูกไปดูมาเร็วมา
หนูหนู
โซ พร้อมไหมขึ้นไปสไลด์ไหม
อ่ะ ไปทางไหนจะไปทางไหน
ไป
โมเน่มาเร็ว
กอดอกกอดอกกอดอก
กอดอก
กอดอก
นานี่อยู่ตรงนี้
เอาไหมคะขึ้นไหมคะมาจับเร็วลูก
สองฝั่ง เออเลิศ
เอาไป
เออเออเออ
โตตะ
โมเน่มาเร็ว
มาเน่ไปกอดอก
กอดอกกอดอกหรือยังกอดอกกอด
กอดอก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 
กอดอกกอดอก
ไอ้มอง
หนึ่งสอง น่ารักนะลูก
เออ
มาโซไปไหม
แม่นั่งเลยอึ๊บจุ่ม
โซเอาลูกบอลลงไปสไลด์ด้วยไหมครับ
โมเน่รับเร็วโมเน่รับเร็ว
พี่อะไรนะมา เอาไปหนึ่งสองสาม
อึ๊บปัง
โซซี่มา
กอดอกก่อนนะ
กอดอกก่อนนะกอดอกแล้วมาแรงๆกอดอกให้แม่ดูกอดอกให้แม่ดูวัน
ทุกคนครับเติม ตอนนี้เติมสต็อกให้แล้วนะตอนนี้เติมสต็อกให้แล้วทุกคนกดได้เลย
ทำงานอยู่ทุกคนตอนนี้
หกพัน ชุดสุดท้ายนะ หกพัน ชุดสุดท้ายยังเป็นตัว limited อยู่
เฮ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ อึ๊บ
เอ้ย
กดอะไรอ่ะยังไม่ได้กดเลยแม่
มา
ไม่นอนลงนอนลงนอนลงไปลูกนอนลงไปเลยนอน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 เอาหน้าลงไปเลย
สุดยอดเลยทุกคนวันนี้
กอดอกก่อนกอดอกกอดอกค่ะกอดอกกอดอกกอดอกไป
เลยค่ะ
ปิ้ว
ไม่มันลงมาแรงต้องเชิญตรงนู้น
หลับแน่คืนนี้ไปเลย
ไปไป
หลับแน่คืนนี้
โซมา
ทุกคนเติมสต็อกนะใครจะกดกดได้เลยครับ
อะ
สติ๊กเกอร์หมดแล้วแต่ว่าก็ยังเป็น limited อยู่นะ
มาให้
เพราะว่ามีแค่ห้าหมื่น
ให้ดู limited อีกที จะบอกว่าตัว limited อะหน้าตาจะไม่เหมือนกับที่ไหนเลยก็คือ ชัดไหม มันจะเป็นสติกเกอร์เลเซอร์อย่างนี้นะเป็นสีรุ้งนะครับ ซึ่งไม่มีเข้า modern trade ไม่มีเข้าที่ไหนจะมีขายเฉพาะในไลฟ์แก้มบุ๋มโมเน่เท่านั้นจริง ๆ และตอนนี้หมดไปแล้วหลายหมื่นเนาะมันกำลังจะหมดสต็อกเหลือเจ็ดพันชุด
ชนน้องชนน้อง
ได้เลยนะครับ